ดาวลูกให้น้าติดรถไปด้วยนะนาไม่ได้กลับบ้านนานแล้วว่ะ
เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะจ๊ะ ครั้งนี้ดาวตั้งใจจะไปหาน้าดาหวันจ้ะ
นาก็อยากไปเจอดาวหวันเหมือนกัน
เหรอจ๊ะ ดาวคิดว่าพวกน้าไม่ถูกกันซะอีก
โอ๊ยนั่นมันเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้รักกันดี
งั้นเดี๋ยวดาวจะฝากความคิดถึงจากน้าแสงไปให้น้าดาหวันแล้วกันนะจ๊ะ
เอ่อ น้าเป็นห่วงบ้านมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าประตูที่ล็อกเอาไว้เนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมกับดาวดูบ้านน้าให้นะครับแล้วจะโทรมาบอกน้า พ่อครับผมไปก่อนนะครับ
ถึงกำแพงเพชรแล้วโทรบอกพ่อด้วยนะ
ครับ ไปดาว
เป้าหมายเคลื่อนไหวแล้วค่ะพี่คิน
เดี๋ยวถ้าแกเห็นรถเจ้าเลิกเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งตามไปนะ เดี๋ยวมันไหวตัวทัน
พี่เลือกไม่รู้ว่าเป็นเราหรอกพ่อ ผมยืมรถเพื่อนมา
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เราต้องระวังตัวไว้ก่อน พ่อไม่อยากพลาด วันนี้เราต้องรู้ให้ได้ ว่าแสงล่าเป็นแม่ของดาวเหนือหรือเปล่า
แต่เกิดเราตามดาวเหนือไปจนถึงบ้านเกิดที่กำแพงเพชร แล้วพวกชาวบ้านมันไม่ยอมปิดปากบอกหรอพ่อ
เงินจ้างผีโม่แป้งได้ เงินทำไมจะง้างปากคนไม่ได้วะ เออมาแล้ว
พี่เลือกมาแล้ว
เดี๋ยวก็คอเคล็ดหรอกดาว
นี่เจ้าคิน ไม่ต้องเร่งตามไป เดี๋ยวเจ้าเลิกมารู้ตัว
รถคันข้างหลังขับตามเรามาพักใหญ่ๆแล้วนะจ๊ะ
ดาวแน่ใจเหรอ
ดาวเห็นรถคันนี้ตั้งแต่ออกถนนใหญ่จนเลี้ยวเข้าทางลัด
รถใครกันนะ
หรือว่า จะเป็นพวกแก๊งตบทรัพย์
ดาวเกาะแน่นๆนะ
มันหายไปไหนแล้ว
มันเลี้ยวตามมาจริงๆด้วย อาจจะเป็นแก๊งตบทรัพย์อย่างที่ดาวว่าจริงๆ
เสียดายนะดาวไม่เห็นทะเบียนรถมันไม่งั้นจะได้แจ้งตำรวจเลย
ไม่เป็นไรเลยนะดาว ดาวไม่ต้องกลัวนะ
ดาวไม่กลัวหรอกจ้ะ เพราะว่ามีพี่ดาวโจรอยู่ใกล้ๆ
เวลาคนเราพูดโดยที่ไม่ได้คิดเนี่ย แสดงว่าพูดมาจากใจ พี่เข้าใจถูกไหม
เรื่องบางเรื่อง มันก็ซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจจ้ะ
โจรมันไปแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่ดาวโจรพาน้องดาวเหนือออกเดินทางต่อเลยดีกว่านะ
BUGABOO INTER